ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาติดตามประเด็นในส่วนของช่วงแรกครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศข้อมูลล่าสุดที่เราได้รับมานะครับซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าได้ระบุไว้ว่าปีนี้ภาคตะวันออกเราจะหนาวน้อยแล้วก็ไม่หนาวแค่เพียงเป็นอากาศเย็น นี่คือประเด็นที่จะทำให้หลายท่านกังวลเอ๊ะถ้าไม่หนาวก็ไม่ออกดอกซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่ครับหนาวจะทำให้ไม้ผลไม่ออกดอกแต่อากาศเย็นจะทำให้ไม้ผลออกดอกดี ส่วนความหนาวอาจจะเป็นส่วนกระตุ้นให้พืชเกิดสภาวะความเครียดเร็ว ความเครียดมีสองระดับเครียดปกตินั่นคือเครียดออกดอกได้แต่ถ้าเครียดถาวรก็คือออกดอกไม่ได้หรือไม่ออกดอกนั่นเองครับเราต้องทำความเข้าใจในประเด็นตรงนี้ด้วยสำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ในทุกวันพุธนะครับก็จะเป็นในเรื่องของพืชเศรษฐกิจก็คือมังคุดประเด็นของมังคุดวันนี้ก็จะเป็นการให้สาระ ในเรื่องของการเรียนรู้การทำมังคุดทางอากาศซึ่งในส่วนของเช้าวันนี้ก็จะเป็นตอนที่สิบสองในตอนที่สิบเอ็ดครับเป็นเรื่องของการให้ข้อมูลวิธีการการจัดการขั้นตอนในการที่จะทำให้มังคุดออกดอก พอมาถึงตอนที่สิบสองตอนนี้เราก็จะติดตามผลการออกดอก ที่ออกดอกแล้วควรจะจัดการอย่างไรที่ยังไม่ออกดอกควรจะจัดการอย่างไรและมี สิ่งที่เราจะเป็นภาษา กับมังคุดที่ให้เรารู้ว่ามังคุดของเราจะเป็นใบอ่อนหรือมังคุดจะออกดอกเราก็มาติดตามกันในเช้าวันนี้ ก่อนอื่นครับผมก็ต้องนำเรียนว่าโดยในส่วนของสถิติการออกดอกของมังคุดรุ่นแรกในแต่ละปีเนี่ยเราจะเห็นภาพในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกๆปี นั่นหมายความว่าองค์ประกอบสำคัญ สามสี่ ส่วนที่เราต้องนำแสดงคือเป็นมังคุดใบแก่เป็นมังคุดที่มีลักษณะใบหนาแน่นความสมบูรณ์ สภาวะของฝนทิ้งช่วงตลอดมาอาจจะมีตกบ้างไม่ตกบ้างโดยเฉพาะสี่วันห้าวันตกหรืออาจจะเว้นไปหนึ่งอาทิตย์หรือตก หรือพี่น้องเกษตรกรเป็นผู้ที่จัดการ ให้น้ำ ต้องเข้าใจครับว่าต้องมีน้ำเป็นส่วนประกอบซึ่งตรงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะมีความคิดขัดแย้งว่าก็ที่สวนไม่เคยให้เลยยังออกดอกได้ถูกต้องครับอันนั้นก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่สำหรับในส่วนขององค์ประกอบตรงนี้ ยังเป็นส่วนสำคัญสำหรับมังคุดรุ่นแรก ส่วนต่อมา ลักษณะของใบที่จะเป็นต้นที่ออกดอกได้จะต้องเป็นใบแก่ ใบแก่เหล่านี้อาจจะมีอายุห้าเดือนหกเดือนนะครับหรือเจ็ดเดือนบางส่วนคือหมายความว่าเป็นใบที่แตกมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ถึงแม้ว่าในส่วนของเวลานี้มังคุดส่วนหนึ่งที่แตกใบอ่อนแล้วยังเป็นใบเพสลาดติดแก่ แต่การแตกใบอ่อนชุดที่ผ่านมามีปริมาณใบแก่อยู่ที่แตกเนี่ยประมาณสักไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม โอกาสของการออกดอกจากมังคุดใบแก่ใบเก่าที่อยู่ภายในสุขุมก็จะเกิดขึ้น นี่คือโดย สรุปภาพให้เห็น ดังนั้นณเวลานี้ หากพี่น้องเกษตรกรจะต้องติดตามผลของการ จัดการในขั้นตอนตอนการออกดอก เราก็จะต้องย้อนมาดูประเด็นครับว่า จุดสำรวจ ของเราจะต้องเป็นใบแก่ นั่นคือส่วนที่หนึ่ง และในส่วนของ จุดที่สองก็คือใบแก่เหล่านั้นจะต้องเป็นใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่ม ประการที่สามจะต้องเป็นใบแก่ที่มีลักษณะใบที่ห้อยลง เพราะฉะนั้นจุดสำรวจเหล่านี้จึงจะเป็นจุดที่ถูกต้อง โดยพฤติกรรมส่วนใหญ่ของพี่น้องเกษตรกรนะครับเวลาที่เราจะไปดูมังคุดให้ออกดอกเราก็จะไปยืนอยู่ด้านนอกแล้วก็มองเฉพาะส่วน ยอดส่วนปลายซึ่งนั้นไม่ใช่ครับ ยอดส่วนปลายนั้นจะไม่ใช่ตำแหน่งของการออกดอกยกเว้น เป็นมังคุดที่ ผ่านกระบวนการรุ่นธรรมชาติหรือมีความเครียดรุนแรงจนกระทั่ง เราถึงจะเห็น กรณีมังคุดรุ่นแรกต้องดูจากใบแก่ที่ภายในใบที่สมบูรณ์ใบที่เป็นกิ่งที่ห้อยลง นั่นเป็นประเด็นจุดที่หนึ่ง ในส่วนที่สองเราต้องเข้าใจครับว่ากระบวนการขั้นตอนในการใช้ปัจจัยในการชักนำให้ออกดอกเนี่ยเราจะทำ สองถึงสาม ครั้งในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะห่างกันประมาณสิบวันเจ็ดวันสิบวันโดยประมาณหมายความว่าให้น้ำหนึ่งครั้งดึงดอกหนึ่งทีให้น้ำหนึ่งครั้งดึงดอกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผลของการดึงครั้งที่หนึ่ง จะมีผลหลังจากการจัดการแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็คือประมาณสิบสี่วันโดยประมาณ เพราะฉะนั้น ในการสำรวจว่าผลของการจัดการของเรานั้นเราจะเริ่มต้นจาก ใบ ยอดที่เป็นใบแก่ภายใน หากถ้าท่านติดตามรายการเปิดความรู้คู่เกษตรกรเมื่อวันพฤหัสในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมาในตอนที่สิบเอ็ดเราก็จะบอกไว้ว่าใบแก่จะเริ่มกางออก ลักษณะของข้อใบสุดท้ายจะเริ่มแตกเข้าไปภายใน ตรงในส่วนของข้อใบที่เราเรียกว่าสะโพกหรือหัวหรือกำไลเนี่ยจะเป็นลักษณะ ย่น เล็กน้อยแต่ออกสีก้านเหลืองอมเขียว นั่นคืออาการหลังจากนั้นเนี่ยพอมาถึงสัปดาห์นี้เราจะเห็นว่า ตรงรอยที่แตกแยกออก จะมีลักษณะของการแทงออกมา ถ้าเป็นใบแก่ภายในทรงพุ่มจะแทงออกมาเป็นยอดแดง แต่ถ้าเป็นใบแก่นอกทรงพุ่มจะแทงออกมาเป็นยอดขาว ลักษณะแบบนี้ บอกให้รู้ว่าเขากำลัง เกิดการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโต ประเด็นนั้นหลายท่าน ผิดพลาดครับ พอเราไปเห็นว่ามังคุดของเราแทงยอดแดง เราก็ดีใจ เราก็ใส่น้ำอัดน้ำเต็มที่เลย สามวันต่อมากลายเป็นเขียว บางครั้ง เราอาจจะเห็นว่าเออมันแทงเป็นสีเขียว เอ้ยเรายังไม่ให้น้ำเราก็ชะลอต่อไป เอ๊ะมันก็ยังไม่พัฒนา พอเราให้น้ำมันก็ถลุดออกมาเป็นดอก ผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่าแดงและเขียวไม่ใช่คำตอบว่าดอกหรือใบ อยู่ที่สถานะหรือความเครียด สีแดงแสดงว่ามังคุดนั้นเกิดความเครียดโอกาสเป็นดอกสูงมาก แต่ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่ามังคุดสมบูรณ์มาก น้ำท่าดีอุดมสมบูรณ์ดี เขามีโอกาสที่จะเป็น ดอกและเป็นใบ ได้ทั้งนั้น อ้าวแล้วอะไรล่ะคือจุดที่เราจะเป็นตัวติดตามเราก็ทำเครื่องหมายไว้ ยอดนี้กิ่งนี้อาจจะท่านอาจจะทำยังไงก็แล้วแต่ให้รู้ว่า กิ่งตรงนี้หรือยอดเนี้ยเราจะต้องมาตรวจต่อไปอีกสามวัน อีกสามวันต่อมา เราก็มาทำการตรวจ ยอดแดงก็ยังเป็นยอดแดงอยู่ แต่ยอดเขียว ก็ยังเป็นยอดเขียวอยู่แสดงว่านั่นคือดอก แน่นอนฟันธงก็ได้ครับแบบแบบหมอดูไม่ใช่หมอเดา แต่ถ้าในอีกสามวันต่อมาเราเดินเข้ามาตรวจในตำแหน่งเดิมเราพบว่า มันเกิดอาการยอดแหลมพุ่งออกมา เป็นการแลบลิ้นออกมาเร็วนั่นหมายความว่าจะเป็นแดงหรือจะเป็นเขียวก็ตาม ท้ายสุดคือใบอ่อนแน่นอน เป็นการบอกให้เรารู้ว่านี่คือความผิดพลาดของเรา เป็นการแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้น จุดนี้คือจุดสำคัญ จุดสำคัญตรงนี้จึงบอกให้เรารู้ว่า เราจะต้องดำเนินการอะไร ถ้าในกรณีที่ยังมีการพัฒนาเหมือนเดิมคือไอ้ที่แลบแดงก็ยังแลบแดงอยู่ไอ้ที่เป็นสีเขียวก็ยังเป็นสีเขียวอยู่เราก็จะต้องควบคุมระบบน้ำเหมือนกับที่ผ่านมาเช่นให้น้ำเจ็ดวันครั้งให้น้ำสิบวันครั้งให้อย่างไรก็ให้อย่างนั้นในวันรุ่งขึ้นหลังจากการให้น้ำเราก็จะต้องพบปัจจัยชักนำในการออกดอกโพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง กิโลกรัมอย่างน้อย สารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนท่านจะต่างคนต่างบวกหรือบวกมาแล้วที่บวกมาแล้วอย่างเช่นสปีดบูม ที เคบูสเตอร์เซเน ตัวอันก้าหรือจะเป็นเซเนกอนก็แล้วแต่ไอ้นี่คือยกตัวอย่าง หรือท่านมีสาหร่ายท่านมีกรดอะมิโนเราก็เอามาร่วมกันมีอะโทนิกอีกหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับในกรณีนี้เราต้องพ่นสารเคมีในการควบคุมแมลงไหมไม่ต้องครับเพราะเขายังไม่มีเนื้อเยื่ออ่อนๆเขายังไม่มีการระบาด ต้องเข้าใจนะครับว่าแมลงที่จะเกิดขึ้นก็คือเพลี้ยไฟเพลี้ยไฟต้องมีเนื้อเยื่ออ่อนเพราะฉะนั้นในการดึงดอกเหล่านี้ไม่จำเป็นอ้าวแล้วที่หมอทุเรียนแนะนำอย่างเช่นโอเมโทเอตโปรฟิโนฟอสเมื่อก่อนเป็น ในส่วนของคอไพลิฟอร์ด นั่นคือประเด็นแมลงที่เราจะไปเสริมความเครียดให้กับมังคุดให้เร็วขึ้นใช้คู่กับโพแทสเซียมไนเตรตอันนั้นเป็นเทคนิคนะครับปัจจุบันเราก็มีสารเคมีหลายกลุ่มเหล่านี้เราก็จะดำเนินการเช่นนี้ไป อันนี้คือกรณีที่สามวันต่อมาเราไปดูยอดก็ยังแดงอยู่แลบลิ้นก็ออกมายังเหมือนเดิมสีเขียวก็เท่าเดิม แต่ถ้าในกรณีที่เกิดอีกสามวันต่อมาเราไปตรวจพบว่ามันเป็นลิ้นแลบออกมาแล้ว สองใบสองลิ้น ประเด็นตรงนี้บอกให้รู้เลยครับว่านั่นกำลังจะกลายเป็นใบอ่อน คำว่ากำลังเนี่ยแสดงว่าส่วนที่แลบออกมาเป็นใบอ่อนแล้ว และยังมีใบในส่วนต่อมาที่ยังไม่ออก มีโอกาสที่จะเป็นปฏิภาคกลับ คำว่าปฏิภาคกลับเนี่ยมันเป็นภาษาวิชาการ ถ้าพูดกันในภาษาเราชาวสวนก็คือมีโอกาสเปลี่ยนกลับ เป็นใบก็ได้เป็นดอกก็ได้ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ไฮแมกคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบ ควรใช้ไฮแมกฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อน เพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้น ปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไป เมื่อใช้ไฮแมกใช้ไฮแมกฉีดก่อนเก็บทุเรียน สอง เดือนไฮแมกจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้น และช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแมกเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรทั่วไป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดียิ่งธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ครับเราฟังสาระต่อกันจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับในกรณีที่มังคุดนั้นเปลี่ยนแปลงตาจากตาใบไปเป็นตาดอกหรือเราจะทำให้ตาดอกกลับมาเป็นตาใบ เพราะฉะนั้น ในกระบวนการเทคนิคการจัดการตรงนี้จึงอยู่ภายใต้เงื่อนไขอีกประเภทหนึ่ง ผมสรุปให้ฟังแล้วนะครับว่ากรณีที่เราไปตรวจแล้วมันก็ยังแดงอยู่เขียวมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอันนี้คือดอกลักษณะของการเจริญเติบโตพฤติกรรมของมังคุดเนี่ยสีแดงคือเครียดมากสีเขียวคือเครียดน้อยแต่การเคลื่อนตัวออกมาเนี่ยมันบอกให้เรารู้ว่านี่คือดอก คือเคลื่อนตัวอย่างช้าๆอาจจะเป็นห้าวันเจ็ดวันหรือสิบวันก็แล้วแต่ตามปริมาณการกระแทกน้ำเข้าไปหรือการจัดการน้ำ แต่ถ้าหากว่าเขาแรบออกมาเร็วภายในเวลาสามวัน บอกให้รู้ว่านั่นคือการเกิดใบอ่อนอันเนื่องมาจากคำสั่งภายในให้เป็นใบอ่อน สามวันห้าวันเขาจะโผล่ออกมาเป็นใบอ่อนทันทีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีนี้เราจะจัดการอย่างไร ในอดีตครับ ในอดีตนั้นเราจะมีการใช้ฮอร์โมนตัว เอ็น เอ เอ อย่างเช่น ออกซิน ใช้ออกซินในอัตราหนึ่งร้อยซีซี ต่อน้ำสองร้อยลิตร ร่วมกับในส่วนของสารกำจัดแมลง จะเป็นโอเมโทเอต โบฟิโนฟอสอะไรก็แล้วแต่ พ่นไปที่ใบอ่อน มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนตาใบ ให้เขาชะงักและเป็นตาดอกได้ อันนี้คือพ่นด้านนอกทางทรงพุ่มอันนี้คือเทคนิคที่หนึ่งในอดีต ต่อมาในปัจจุบัน เรามีการศึกษาวิจัยเราก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นรูปแบบที่สอง นั่นก็คือการใช้สารโพแทสเซียมไนเตรตหรือโซเดียมคลอเรต โซเดียมคลอเรตหรือโพแทสเซียมคลอเรต พูดกันง่ายๆคือสารลำไย เราใช้สารลำไยในอัตราสามร้อยกรัม ต่อน้ำสองร้อยลิตรโดยแช่สารลำไยไว้หนึ่งคืนแล้วนำมาร่วมกับโพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ท่านที่ต้องการใช้สูงสุดก็คือหนึ่งกิโลกรัมท่านที่ต้องการใช้น้อยลงมาก็สามร้อยกรัมร่วมกันในน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็มีอะโทนิกอีกหนึ่งร้อยซีซีหรือสองร้อยซีซีก็แล้วแต่ครับ นำไปพ่นที่ ใบอ่อนในต้นที่มีอาการแลบออกมาเหล่านี้ การพ่นครั้งนี้ เมื่อเราพ่นไปแล้ว เราจะสังเกตติดตามผลภายในสามวันห้าวันหรือเจ็ดวัน จากการพ่นไปหนึ่งครั้ง อะไรที่มีความเปลี่ยนแปลงที่เราจะจับจุดได้คือประการที่หนึ่ง กรณีของมังคุดที่แลบออกมาเป็นลิ้น เป็นใบคู่ มีโอกาสที่จะพัฒนาใบต่อไป แต่อาจจะเห็นลักษณะใบนั้นเล็กลง นั่นคือเอ่อ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในส่วนที่หนึ่ง ถ้ากรณียอดนี้เล็กลงในอีกห้าวันหรือเจ็ดวัน ถัดไป เราก็อาจจะเห็นมีเม็ดไข่ แฝงออกมาอยู่ตรงกลาง นะครับอันนั้นก็คือใบปนดอก แต่ถ้าเขาแลบออกมาเราพ่นไปแล้วมันแลบยาวออกมาเป็นใบอ่อนเลย นั่นแสดงว่าเราคุมไม่อยู่ละ เพราะฉะนั้นในกระบวนการตรงนี้เราก็จะต้องเปลี่ยนแปลง ในการเปลี่ยนแปลงก็คือกรณี ยอดที่แลบออกมาแล้วพัฒนาเป็นใบ แต่ เราต้องย้อนกลับมาดู ในส่วนของดอกบางส่วน จะมีไข่กลมออกมาแซมออกมาและในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเราเห็นเปอร์เซ็นต์ ยอดที่พัฒนาเป็นใบอ่อนแค่เล็กน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดยังมีใบแก่ที่อยู่ภายใน กำลังเคลื่อนตัวออกมาท้ายสุดเราจะเห็นว่ายอดที่เคลื่อนตัวรุ่นหลัง ถัดออกมาจะกลายเป็นดอก เป็นเม็ดกลมหรือเป็นในส่วนของพนมมืออันนี้ก็คือแนวทางการแก้ไข ของเราที่ดำเนินการพ่นไปหนึ่งครั้ง ระหว่างสารลำไยกับโพแทสเซียมไนเตรตกับอะโทนิก แต่ถ้าในกรณีอีกกรณีหนึ่ง มันเคลื่อนตัวออกมาแล้วแล้วมันแตกทั้งทรงพุ่ม เราเห็นชัดเจนแล้วว่า ไม่เป็นดอกแน่นอน เราก็จะทำการแก้ไขจัดการใหม่ก็คือใช้ปัจจัยชุดสะสมความสมบูรณ์ คือตัวหน้ากำตัวกลางสูงตัวท้ายสูงอย่างเช่น เจ็ด ยี่สิบสี่ สาม สี่ ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ หก สามสิบสอง สามสิบห้า หรือสูตรใกล้เคียงนี้บวกกับแคลเซียมโบรอนบวกแมกนีเซียมบวกอะมิโนบวกสารลำไยอีกสามร้อยหรือสองร้อย กรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรอันนี้อยู่ที่ภาวะใบอ่อนกับอุณหภูมิถ้ามีความชื้นก็ใช้สามร้อยถ้ามันแห้งแล้งมากก็ใช้สองร้อยพ่นไปเฉพาะต้นเหล่านั้น เราก็จะพ่นไปประมาณสามครั้ง เราก็จะได้ดอก แน่นอนในเดือนมกราคม เพราะฉะนั้นกรณีมังคุดจึงเป็นแต่ละต้นแต่ละต้นไปที่ผมอธิบายให้ชัดเจนแล้วก็สู่แนวทางปฏิบัติแต่ทั้งนี้นะครับ หัวใจสำคัญที่เราจะลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของ การบริหารจัดการน้ำ โดยสรุปก็คือ เมื่อเราพบการเปลี่ยนแปลง เราจะให้น้ำอย่างไร สรุปในเบื้องต้นก่อนว่าถ้าเป็นดอกแดง มีลิบลิ้นเป็นแดงเป็นเขียวไม่เคลื่อนตัวหรือลักษณะเคลื่อนตัวช้าเราจะให้น้ำเหมือนเดิมครับ ให้อย่างไรก็ให้อย่างนั้นเช่นเคยให้เจ็ดวันครั้งเคยให้สิบวันครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเราให้ จะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบหรือชั่วโมงก็แล้วแต่ให้เหมือนเดิม นี่คือการจัดการน้ำในกรณีที่ ดอกยังพัฒนาเหมือนเดิม แต่ถ้าในกรณีต่อมาเราพบว่าบางต้นมันแลบลิ้นออกมาแล้วพัฒนาเร็ว กรณีเช่นนี้คำตอบในเรื่องของการจัดการน้ำ พี่น้องชาวสวนส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เลยบอกฟันธงได้เลยว่าพอท่านเห็นอาการดังกล่าวท่านก็บอกว่าดันน้ำส่งน้ำใช่ครับถูกต้องถ้าเป็นกรณีมังคุดธรรมชาติ แต่สำหรับมังคุดที่เราจะเข้าสู่กระบวนการจัดการเพื่อเปลี่ยนตาใบให้กลับมาเป็นตาดอกเรายังคงควบคุมน้ำเหมือนเดิม ผมยังคงย้ำว่าให้อย่างไรก็ให้อย่างนั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ส่วนกรณีต่อมา กรณีต้นหรือ ส่วนที่ใบอ่อนเดินออกมาแล้วกลางแล้วคลี่แล้ว กรณีนี้ เรา วางจัดการคือให้ปัจจัยชุดสะสมบวกกับสารลำไยกรณีนี้เท่ากับว่าเราส่งน้ำได้เลย ในภาษาชาวสวนคือให้น้ำเต็มที่หลังจากให้น้ำก็พ่นบำรุงไปทำให้น้ำพ่นบำรุงทำเช่นนี้ไปสามครั้งแล้วเราก็หยุด เพียงพอ ต่อการที่เราจะไปเร่ง กรณีของใบมังคุดที่มีการใช้ปัจจัยชุดสะสมบวกสารลำไยตรงนี้นะครับ เราจะพบว่าเมื่อใบมีอายุครบสามเดือนเขาออกดอกได้เลย ออกดอกจากไหนออกดอกจากใบแก่ที่ไม่ได้แตกและออกดอกจากใบที่ยังไม่ทันแก่ก็ออกดอกได้ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเกิดจากสภาวะสิ่งแวดล้อมและอากาศเอื้ออำนวย นี่คือประเด็นในแนวทางการจัดการและการติดตามผล ส่วนในด้านของ การที่เรานั้นจะเพิ่มปริมาณ ดอก เดี๋ยวเราไปติดตามกันในการเรียนรู้ทำมังคุดทางอากาศในตอนที่สิบสาม หัวข้อคือเพิ่มตาดอกวันนี้เรายังคงอยู่ในขั้นตอนการชักนำให้ดอกและการติดตามผล ผมย้ำเรื่องหนึ่งนะครับว่าน้ำ คือปัจจัยสำคัญที่จะกระตุ้น กระตุ้นหรือกระทุ้งหรือส่งให้ตาเคลื่อน ต้องเข้าใจตรงนี้ ถ้าท่านไม่ให้น้ำดอกไม่ออก บางครั้งท่านอาจจะเห็นกรณีดอกช่อ คำว่าดอกช่อหรือดอกโป๊ยเซียนคือดอกมีหนึ่งแล้วเพิ่มเป็นสามแล้วเพิ่มเป็นเก้า มันเกิดจากอะไรก็คือเขาสร้างตาดอกแต่ไม่มีน้ำเป็นตัวส่ง ตาดอกก็จะฝังอยู่ภายใน คั้นพอได้ความชื้นจากต้นข้างเคียงได้ความชื้นจากอากาศได้ความชื้นจากน้ำฝนเขาก็ดันตาขึ้นมา เป็น เก้า เป็นสามแล้วก็เป็นเก้าเมื่อเป็นสามยังไม่ได้มีน้ำส่ง เขาก็จะสร้างตาใหม่เป็นเก้าดอก กลายเป็นดอกช่อหรือเป็นดอกโป๊ยเซียนเพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ตาเคลื่อนส่วนปัจจัยที่เราพ่นไปไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมไนเตรตจะเป็นอะมิโนแอซิดสาหร่ายจะเป็นสารลำไยหรือจะเป็นอะโทนิกอะไรก็ตามเป็นส่วนที่จะทำให้ตาเหล่านั้น สมบูรณ์และพัฒนาเป็นตาดอก โพแทสเซียมไนเตรต คือปุ๋ยตัวท้ายที่จะไปควบคุมตา ให้มีโอกาสเป็นใบน้อยลงและเป็นตาดอกมากขึ้น พลังงานจากสาหร่ายอะมิโนก็จะทำให้ตานั้นดอกนั้นสมบูรณ์ไม่แคะแก่น อะโทนิกจะเป็นตัวส่วนในการสร้าง ปริมาณดอกขยายเซลล์และไปลดความเป็นพิษของสารลำไย สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ขอให้ถือว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องตามธรรมชาติของมังคุด สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ